สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะกับสวนสาธิดาการ์เด้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เห็นหน้ากันบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่า <laughs> อย่างที่ได้บอก อี พี ที่แล้วเลยนะคะ คือแบบว่าช่วงนี้ก็จะมีงานบุญงานแต่ง
ใช่ครับ
ก็จะติดภารกิจหลายๆอย่างก็เลยยังแบบไม่สะดวกที่จะออกไป
ครับผม
ถ่ายทำที่สวนอื่นเนาะ ก็เลยแบบถ่ายวนๆกับสวนตัวเองให้ดูไปก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมีมีไปที่อื่นอยู่นะคะ
ครับผม
ก็รอชมเนาะว่าจะไปที่ไหนเป็นที่แรกของเดือนนี้เนาะ
ใช่ครับ
ด้านโน้นก็จะ
ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวนะครับ
เกี่ยวข้าวนะคะ
ใช่ครับ
ต้องขออภัยด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ มีเสียงแบบแบบว่าเสียงรถเกี่ยวดังเข้ามาในในในคลิปใน
ครับผม
อี พี นี้นะคะ ต้องขออภัย
ครับ
ด้วยนะคะคุณผู้ชม วันนี้จะพาชมอะไรดี
บอนสีโบราณนะครับ
บอนโบราณ บอน บอนสีตับรามเกียรติ์เนาะว่าที่สวนเรามีอะไรบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวพาชม ตับรามเกียรติ์ก่อนเนาะว่าที่สวนเราตอนนี้สะสมอะไรมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
นี่เลยค่ะมาเริ่มที่ ลิงเลยนะคะ นั่นก็คือ
ใช่ครับผม หนุมานอมพลับพลากับหนุมานเข้าเฝ้านะครับ
เข้าเฝ้าแล้วก็หนุมานอมพระพานะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราจะเอามาเทียบข้อแตกต่างนะคะ
ครับผม
ซึ่ง อี พี ก่อนนั้นเรามีต้นเล็กมาปล่อยแต่ว่า ข้อแตกต่างมันก็ยังออกแบบไม่ไม่ชัดเจนนะคะ
ออกมาไม่ไม่ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าเขายังเล็ก วันนี้ก็เลยหยิบ ต้นไซส์แม่เนาะเอามาเทียบกันดูเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้แบบเชี่ยวชาญในในเรื่องของบอนเก่าๆเนาะ
ครับผม
บางทีก็จะมีอะไรให้ดูแบบข้อแตกต่างกันเยอะมาก วันนี้เอาแบบเปรียบเทียบกันแบบ ที่เรามองเห็นเลยก็คือสะพานเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นหนุมาน
อมพลับพลา
อมพับพานะคะ อมพับพานะคะ ข้อแตกต่างที่เราที่เรามองเห็นตอนนี้ก็คือลักษณะของใบนะคะ ใบจะมีลักษณะที่กลมกว่าเข้าเฝ้าเนาะ แล้วก็ขอบใบนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะไม่หยักจะไม่ม้วนเท่าเข้าเฝ้านะคะ
ครับ
แล้วก็อมพับพาก็จะมีสะพานทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ
ใช่ครับ
หนุมานอมพับพานะคะ ใบเขาจะยังใหญ่กว่านี้ได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นเข้าเฝ้าเนาะ
ครับผม
ที่มองเห็นตอนนี้ไม่ไม่มีสะพานด้านหลังเนาะ จะมีเฉพาะด้านหน้านะคะ สะพาน ถ้าเป็นเข้าเฝ้าเนาะ แต่ว่าหูนี่ก็คือมีเหมือนกัน อมพระพาก็มีหูเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีก็แยกไม่ค่อยออกเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญ ไม่ได้เก่งเรื่องบอนโบราณนะคะ
อันนี้ บอนโบราณ
อาศัยแบบว่าบางทีได้มาแล้วก็ปักป้ายชื่อไว้ บางทีชื่อลบไปอย่างนี้ก็ต้องแบบไปหาดูในตำราในกลุ่มนะคะ ว่าข้อแตกต่างมันมีอะไรบ้าง
ครับผม
คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกข้อแตกต่างเพิ่มได้นะคะ ระหว่างเจ้าเข้าเฝ้าแล้วก็อมพระพาเนาะ
อมพระพานะครับ
คือบางทีพีทอาจจะเทียบข้อแตกต่างให้ดูไม่หมดไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ
ที่มองเห็นตอนนี้ก็คือลักษณะของทรงใบ
ครับ
แล้วก็สะพานเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าใครมีข้อแตกต่างตรงไหนเพิ่มเนาะ
หรือว่ามีความแตกต่าง ใช่ครับ
สามารถคอมเมนต์
สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ
ให้ความรู้
ใช่ครับ
กับเราสองคนด้วยนะคะ ยังแบบงงๆกับ สองตัวนี้อยู่นะคะ
<chuckles> ใช่ครับ
คือถ้าถ้าตอนเด็กนี่หน้าเขาจะออกมาคล้ายกันมาก จะชมพูแป๋วแหววมาแต่เด็กเลยนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ตัวนี้จะเป็นเข้าเฝ้านะคะ ตัวนี้เราได้มาในนามอินทรชิตนะคะ
ใช่ครับผม
ซึ่งไม่ทราบว่าแน่แท้แล้วจะเป็นอินทรชิตจริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยเนาะว่าใช่จริงๆไหม
ครับ
เพราะว่าอันนี้มีสะพานไหม
สะพานหน้าครับ
มีสะพานอยู่เนาะ
ใช่ครับ ตอนเนี้ยจะมีสะพานด้านหน้า
ด้านหลังไม่มีเนาะ มีมีแต่สะพานหน้านะคะ
ไม่มีครับ ครับผม
มีหูไหม ตอนนี้น้องยังเด็กอยู่อาจจะยังไม่มีหูเนาะ เพราะว่าจากที่เข้าไปดูในกลุ่มอินทรชิต ก็ก็มีมีหูใต้ใบอยู่นะคะ ตัวนี้มีสะพานหน้านะคะ ลักษณะ
ครับผม
ก้านก็สีออกโทนแบบคล้ายๆสายบัวเนาะ
ใช่ครับ
บางทีก็อย่างที่บอกเลยไม่เชี่ยวชาญบอนโบราณสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> ถ้าบอนตับเก่าๆเนี่ยโอ้โห ยิ่งดูไม่ค่อยออกเลยนะคะ
<chuckles>
อันนี้ได้มาในนามอินทรชิต ก็เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันกับต้นที่เราเคยถ่าย
ใช่ครับผม
อี พี ก่อนนั้นที่ที่เป็นไม้โบราณที่เราไม่ทราบชื่อเนาะเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวมาเทียบกันว่าเขามีความคล้ายกันหรือเปล่านะคะ
ครับผม แต่
นี่เลยที่เราได้กล่าวถึงเขานะคะ คือคือต้นนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
บางท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นรณพักษ์นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นรณพักษ์จริงๆหรือเปล่า อันนี้เขาจะมีหูใต้ใบนะคะ
ใช่ครับเนี่ย หูสวยเลยนะครับผม
บางใบก็คือหูแบบเยอะมากแบบนี้นะคะ ใบเขาน่าจะเรียวยาวกว่าอินทรชิตเมื่อกี้ไหมที่เรายกให้ชมกัน
เรียวกว่าครับ จะเรียวยาวกว่านะครับ แล้วก็เหมือนการกัดสีก็จะค่อนข้างที่จะออก ออกสวยกว่านะครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะไม้แยกหน่อนะคะ คุณผู้ชมอุดหนุนไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับผม หมดแล้วครับ
คงต้องรอชิ้นผ่าที่กำลังจะโตในอนาคตนะคะเพราะว่าเราได้ย้ายลงกระถางสีแล้วนะคะ
ใช่ครับผม ลง ใช่ครับผม
ผ่าจากต้นนี้เลยนะคะถ้าใครอยากได้รอชิ้นผ่านะคะ
ครับผม ครับ
สวยเนาะ
ใช่ครับ สวยครับ
สวยมากนะคะ
ไม้แยกหน่อหมดแล้วนะครับ
ไม่แน่ใจว่าน้องนางมีชื่อว่าอะไรนะคะ ต้นนี้ไม่มีสะพานนะคะ ลักษณะก้านก็คล้ายๆกับที่เราได้มาในนามอินทรชิตเมื่อกี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าได้มาในนามอินทรชิตเขาจะมีสะพานด้านหน้านะคะ รณพักษ์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่มีหลายๆท่านบอกมานะคะ ว่าน่าจะเป็นชื่อนี้
ใช่ครับ
อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าเป็นรณพักษ์จริงๆก็คุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์ชี้แนะเราหน่อยเนาะบางทีก็
ครับผม
งงๆอยู่นะคะบอนโบราณนี่
ครับ
ข้อแตกต่างหรือว่าจุดสังเกต คือเขาจะมีหลายอย่างมากนะคะ
ครับผม
กว่าบอกบอกชื่อไปแล้วไม่ใช่เดี๋ยวจะกลายเป็นการสวมชื่อไม้เนาะ
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งตัวที่พีทเองก็ชอบมากนะคะชอบโทนสีของเขามากตัวนี้นะคะก็คือ นางสวาหะนะคะ
นางสวหะ
ใบเขาก็ บางบางนะคะคุณผู้ชมนี่เลยมองเห็นนิ้วที่อยู่ด้านหลังเลยนะคะเนี่ยมองเห็นฝ่ามือด้านหลัง ใบบางมากเนาะ มองทะลุเห็นแบบเนี่ยมือเราอยู่ด้านหลังยังมองเห็นเลยนะคะ
ครับผม
คล้ายๆกับม่านนางพิมพ์เลยม่านนางพิมพ์ก็จะใบบางแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ไม่มีจำนวนแล้วหมดแล้วนะคะแล้วก็จะมีต้นเดียวที่เป็นต้นตั้งแม่ของเรานะคะตัวนี้ก็จะอยู่ในหนึ่งในตับของรามเกียรติ์นะคะนางสวาหะหมดแล้วจ้าไม่มีจำนวนเหลือเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ครับผม ครับ ครับผม
ตัวนี้เราได้มาในนามยักษ์ปักหลันนะคะ
ยักษ์ปักหลันนะครับ
เป็นไม้จอมนะคะ
ครับผม
ผ่าไปแล้วจ้าคือต้นไหนที่ที่เรายกขึ้นมาแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่นะไม่ใช่ชื่อนี้นะบางทีเราได้มาในนามเขาในชื่อนี้
ครับ
ก็ท้วงติงได้เลยนะคะเราจะได้แบบ
ครับผม
กลัวแบบว่ายกขึ้นมาแล้วบอกชื่อผิดไปจะเป็นการสวมชื่อไม้เนาะเพราะว่าบางก็อย่างที่บอกเลยบอนโบราณนี่โอ้ไม่ดูค่อนข้างยากนะคะ
ครับ
อ่ะตัวนี้ได้มาในนามยักษ์ปักหลันนะคะผ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ดูก้านใบเขา
ก้านของเขานะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะมีเสี้ยนนะครับ อ่า ก้านเขาก็จะเหมือนคล้ายๆสายบัวนะครับ
มีเสี้ยนนะคะ
ใช่ครับ
ก็ ที่พีชเข้าไปอ่านในกลุ่มนะคะเขาก็จะบอกลักษณะก้านว่าแบบนี้เลยนะคะเวลาเราจับเนี่ยเหมือนเหมือนจะมีเสี้ยนทิ่มทิ่มที่นิ้วของเราเนาะ
ครับ
เนี่ย แล้วก็ เหมือนสายบัวนะคะต้นนี้ก็ เป็นต้นจอมแล้วขึ้นเขียงทำจำนวนเรียบร้อยนะคะรองอกนะคะ
ใช่เลยครับ ครับผม
นี่เลยยักษ์อีกหนึ่งตัวนะคะ
ครับผม ตัวนี้ก็ชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับ
ทศกัณฐ์ สีก็อาจจะแบบเข้มๆหน่อยนะคะ
ครับผม
<laughs> ยังไม่กัดสีนะคะแต่ว่าขึ้นเขียงแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าตอนที่ที่รื้อว่าจะเปลี่ยนกระถางและทีเนี้ยเจอเขี้ยวนะคะ
ใช่ครับ
ก็เลยทำการผ่าเรียบร้อย
ใช่เลยครับ
เนตจับขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มงอกหรือยัง
ครับจัดการเลยนะครับ เริ่มงอกแล้วครับ
เริ่มงอกแล้วเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอโตนะคะ ยักษ์ตัวต่อมานะคะ
ครับผม
ยักษ์กุเปรันนะคะ
ยักษ์กุเปรันนะครับ
ถ้ากัดสียิ่งสวยเลยนะคะยักษ์กุเปรันนะคะ
ใช่เลยครับ
ในสวนเราก็มีอยู่น่าจะ สองถึงสามต้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่รู้อยู่มุมไหนอีกนะครับ
ก็มีที่ผ่าไว้ก็กำลังงอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ย้ายลงกระถางสีแล้วบ้าง แล้วใช่ไหม
มีแล้วครับย้ายลงแล้วนะครับ
ย้ายลงแล้วก็รอโตเนาะ
ครับผม
คุณผู้ชมอยากได้ก็ติดตามนะคะ
ครับ
รอน้องโตเดี๋ยวเอามาแบ่งแน่นอน
ติดตามตอนต่อไป
ยักษ์กุเปรันนะคะ สวยมากเลยเนาะ
ใช่เลยครับ
มาต่อที่ตัวนี้เลยก็ยังอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ
ครับผม ใช่เลยครับ
ตัวนี้ก็ชื่อว่า
นินละเสนนะครับ
นินละเสนค่ะ ตัวนี้ยังมีจำนวนนะคะถ้าใครอยากได้น้องไปเลี้ยงนะคะ
ใช่เลยครับ ครับ
เลี้ยงง่ายโตไว อ่า เลี้ยงแดดดีๆ เขาจะกัดสีสวยนะคะ นินละเสนจ้า
ครับผม
ยังมีจำนวนนะคะ
ครับ
หนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ
ครับผม
ตัวนี้เขาจะออกแนวแบบหวานๆนะคะ
ใช่เลยครับ ออกหน้าหวานๆนะครับ
หน้าหวานมากนะคะ ที่จริงจะหวานได้เยอะกว่านี้นะคะ น้องอยู่ในชุมชนแออัดนะคะ
แดดไม่ค่อยดีนะครับ บดบังแสงแดดแสงแดดกัน
<laughs> โดนโดนบังแสงเนาะ
ใช่ครับ
นางเกาสุริยานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไม้จอมแล้วก็ไม้หน่อของเรานะคะ
ครับผม
ต้นตั้งแม่มีแค่นี้แหละค่ะ คุณผู้ชมมีอยู่แค่สองต้นนะคะ
ใช่เลยครับ
เราเคยเอามาทำคลิปรื้อหัวไหม
เคยทำแล้วครับ
ตอนนี้ก็ งอกหรือยัง
งอกแล้วนะครับ น่าจะเอาลงกระถางสี่นิ้วแล้วนะครับ
ที่ที่เราได้ทำจำนวนไว้ตอนนี้ก็มีย้ายลงกระถางสี่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวรอน้องโตนะคะ นางเกาสุริยานะคะ
ครับ
ก็ยังอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะอีกหนึ่งชนิด
ครับผม ใช่เลยครับ
กุมภกันนะคะ
กุมภกัน
มีหูใต้ใบนะคะ คุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะมีหูด้วย ตัวนี้มีหูใต้ใบด้วยนะคะ กุมภกันนะคะ
ครับ
กุมภกันที่สวนเราก็ มีจำนวนเหลือค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
น่าจะเหลือแค่ สองถึงสาม ต้นนะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ครับผม
เป็น เป็นไม้อีกหนึ่งชนิดที่แบบว่า ขายดีมากนะคะกุมภกันนะคะ
ใช่เลยครับ
เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ หนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ พระนารายณ์นะคะ
ครับผม
เรื่องสีของน้องนี่โอ้โห สีแดงสวยมากเลยเนาะ
ครับผม
เข้ากับสีเสื้อคุณเนทมากเลยนะคะ
<chuckles>
ตอนนี้ อะไรแดงกว่า
สีตัดกันเลยนะครับ
อะไรแดงกว่ากันนะคะ ตอนนี้ พระนารายณ์ก็ยังพอมีจำนวนนะคะ
ใช่เลยครับ
ราคาก็ณปัจจุบันนี้จับต้องได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็ตับรามเกียรติ์หนุมาน
ประมาณจองถนนนะครับ
จองถนนจ้า
ครับผม
ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ หนุมานจองถนนนะคะ หนุมานจองถนนก็ยังพอมีจำนวนอยู่นะคะถ้าถ้า
ครับผม
ถ้าใครอยากได้น้องไปเลี้ยงราคาจับต้องได้เนาะ
ครับ
เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ
ครับผม
เลี้ยงนอกตู้นี่ยิ่งสีสวยเลยนะคะ คุณผู้ชม
ใช่เลยครับกัดสีมาเนี่ยสวยนะครับ ใบก็ใหญ่ดีนะครับ
มาต่อที่บอนโบราณเนาะ
ครับผม
ที่สวนเราก็ มีไม่กี่ชนิดนะคะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะชื่อว่า
แสนคำแมนนะครับ
แสนคำแมน ตัวนี้ก็จะเป็นไม้จอม เป็นต้นตั้งแม่ของเรานะคะ
ครับผม
แสงคำแมนก็ทำจำนวนไว้แล้วนะคะแต่จะได้เยอะหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ได้ ไม่เยอะครับ
ได้ไม่เยอะนะคะ มาที่ตัวนี้จะบอกว่าสวยมากนะคะ
ใช่เลยครับ
สวยอะไรขนาดนี้ สีเสื้อกับสีบอลนะคะ โอ้โห เข้ากันมากๆนะคะ
เข้ากันเลยนะครับ
น้องมีหน่อแล้วด้วยนะคะ
ครับผม
นี่เลย ตัวนี้มี อี พี หนึ่งนะคะ ที่เราเคยบอกชื่อผิดไปนะคะ บอกว่าเป็นเท้าพันตา
ครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะคะ บอกผิดนะคะ อันนี้เป็นนางผิวนะคะ
ครับ
สวยมาก เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาลื้อหัวเนาะ
ครับ
แล้วก็แยกหน่อให้คุณผู้ชมชมกันนะคะ
ครับผม
ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นเท้าพันตานะคะ
ใช่ครับ เท้าพันตา
ตัวนี้จะมีความคล้ายกับพญาพันวังมากๆนะคะ เท้าพันตานะคะ เดี๋ยวหยิบ พญาพันวังให้ชมนะคะ ตัวนี้มีหน่อแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับ ตรงนี้มีหน่อนะครับ
โอเค
เป็นหน่อ
เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาลื้อหัวมาแยกหน่อกันเนาะ
ครับผม
พร้อมกันกับเจ้านางผิวเมื่อกี้นะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ
พญาพันวังนะครับ
พญาพันวังนะคะ เขาก็จะมีเม็ดสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีหน่อเช่นเดียวกันเนาะ
ใช่เลยครับ
อ่ะ อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาลื้อหัวให้ชมกันนะคะว่าน้องจะหัวใหญ่ขนาดไหนแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพร้อมผ่าก็จะเอาไปผ่าทำจำนวนเอาไว้มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเนาะ
ใช่เลยครับ
วันนี้พีทกับเนทนะคะก็ก็พามาชมบอนสีโบราณบอนบอนตับรามเกียรติ์นะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเนาะ ยังมีไม่ครบตับนะคะ ถ้าเป็นรามเกียรติ์นี่โอ้โห เยอะมากนะคะ
ครับ
แต่ก่อนราคาก็ถือว่าสูงมากนะคะในในตับรามเกียรติ์นะคะ
ใช่เลยครับ
ปีนี้ก็ราคาน่ารัก หลักร้อยซื้อได้แล้วนะคะ
ครับ
อันไหนที่เราแบบยังดูไม่เป็นดูไม่ออกนะคะ คุณผู้ชมสามารถ
แนะนำได้นะครับ
แนะนำชี้แนะเราสองคนได้นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าต้นไหนที่หยิบขึ้นมาให้ดูแล้วบอกชื่อผิดไปต้องขออภัย
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถชี้แจงชี้แนะเราได้นะคะ
ใช่ครับผม
บางทีได้มาในนามนี้นะคะ
ครับ
ก็วันนี้พาชมประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว อีพีต่อไปพาเอาพญาพันวังเท้าพันตาแล้วก็นางพิ้วไปรื้อหัวไปแยกหน่อให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
ครับ
อี พี หน้าค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของสวนสาธิดาการ์เด้นช่อง Ratwara Channel เนาะ
ครับ ใช่ครับผม
เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ